หลายครั้งที่เราอยากจะพัฒนาตัวเอง หลายครั้งที่เราอยากจะสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวยขึ้น แต่เราไม่รู้ว่าเราจะทำยังไง คุณต้องการมาที่จุดนี้ อันนี้เป็นเวอร์ชั่นเลิศของคุณ เช่นขายดี มั่งคั่ง ร่ำรวย หุ่นดี สำเร็จ เก่ง พูดง่ายว่าคุณต้องเอาตัวเองผ่านการทำสมาธิ quantum jump ไปเจอตัวคุณเองในเวอร์ชั่นนี้ เพื่ออะไรรู้ไหม ไปถามเขา ไปขอคำแนะนำจากตัวคุณในเวอร์ชั่นนั้นแหละว่าณจากจุดเนี้ยที่ฉันอยู่ตรงเนี้ย ฉันจะไปเป็นแบบเธอเนี่ย ตรงเนี้ยฉันต้องทำอะไรบ้าง หลายครั้งที่เราอยากจะพัฒนาตัวเอง หลายครั้งที่เราอยากจะสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวยขึ้น แต่เราไม่รู้ว่าเราจะทำยังไง แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะปรึกษาใคร หรือบางครั้งเราไปปรึกษาแล้ว แต่เราไม่ได้คำตอบที่มันจะช่วยเหลือเราได้ ดีที่สุดคือการปรึกษาตัวเองเวอร์ชันที่สำเร็จแล้ว สิ่งที่คุณต้องทำคือ คุณต้องทำสมาธิเข้าไป และไปหาตัวเองในเวอร์ชันเนี้ย และไปถาม ถามตัวคุณเองนั่นแหละว่าทำยังไงให้มาถึงตรงนี้ ขอคำแนะนำหน่อย และตัวคุณในเวอร์ชันนั้นน่ะอาจจะให้คำบางคำกับคุณมา หรือประโยคบางประโยคกับคุณมา เสร็จแล้วพอคุณกลับมาในจุดนี้ที่คุณอยู่ใช่ไหม คุณมีหน้าที่เอาคำคำนั้นน่ะมาลงมือทำ